สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน เอฟซีทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 6 กันยา 2568 นะครับ ตอนเช้าๆ เวลาตี 5:44 น. นะครับ มาฮอดหมายกะเช้าแน่นะครับ มื้อนี้ออกมากับน้องสองคนนะครับ เอามาผู้ละสองต่อนะครับ มื้อนี้ครับ มาสายแดงหม้อนะครับ แดงหม้อขามป้อมนะครับ บริเวณนี้นะครับ สายนี้นะครับ เอฟซี ครับ นกแถวนี้จะเป็นนกเขานกสู้ดีอยู่นะครับ เพราะว่าต้นไม้ห่างอยู่ก็จริงนะครับ ได้ยินเสียงนกต่อนี่จะมาเถียงสองสามความก็จะเข้าร่วมสู้เลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าก็อยากบางแน่ละล่ะครับ นกมาเอาหลายโตละ ก็เหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ก็เหลือบ่หลายนะครับ โตเฮ็ดๆ นะครับ โตเฮ็ดก็เอาไปค้ำไปคูนแน่บางส่วนนะครับ เอฟซี ครับ มื้อนี้เอฟซีออกวันเสาร์ที่ 6 กันยา อาจารย์ทุกท่านออกก็ขอให้ได้นกป่าคารมคารมไปค้ำไปคูนอยู่เฮือนอยู่ซานนะครับ เอาไปเป็นนกในค่าย น้องกำลังแซมใบไม้อยู่ แซมเพนียดอยู่ สวัสดีเอฟซีนะ
ครับ สวัสดีครับ
กำลังแซมเพนียดอยู่นะครับ มื้อนี้สิให้เอาจักสามแต้มมื้อนี้ เอาเสียงใหญ่ๆ นะครับ เสียงใหญ่ๆ เอาจนเมือบ่ได้พุ้นละ คันเสียงใหญ่แฮงหลาย บริเวณด้านหน้านี่ก็จะต้นไม้ห่างอยู่นะครับ เอฟซี ต้นไม้ห่างอยู่ แต่ว่านกอยากเข้าสู้นะครับ นกสู้ เข้ามาจะสู้นะครับ ปกถมห่างๆ นะครับ เอฟซี ครับ ก็เป็นบางจุดนะครับ จุดเหยียบจั่งเหยียบนะครับ เอฟซี จุดบ่เหยียบนี่นกหลายก็จริงอยู่ครับ เขาเต้นโฉบหน้าโฉบหลังก็บ่เหยียบนะครับ หม่องบ่เหยียบ หม่องบ่เหยียบก็บ่เหยียบ หม่องเหยียบนี่แม่นเอาโตเก่งเพิ่นไปแล้ว เฮามาอีกเดือนสองเดือนเฮามา คันมาสู้ก็เหยียบคือเก่านะครับ หม่องเหยียบจั่งเหยียบ ต้นเคยเหยียบก็จั่งเหยียบนะครับ นกสังเกตง่ายๆ นะครับ นกเขาบ่คือนกอย่างอื่นนะครับ บ่เคยเป็นต่อก็จั่งเป็นต่อนะครับ คันบ่เป็นต่อเอาไปเลี้ยง 10 ปี 20 ปีก็บ่เป็นต่อนะครับ เป็นนำบ่ เป็นนำเลือดเพิ่นนะครับ นกเขา คือกันกับไก่ตีแบบเดียวกันครับ สัตว์ปีก แต่ว่าอายุเพิ่นหั่น อายุเพิ่นหลายกว่าไก่ตี ไก่ตีหั่นอายุบ่หลาย สัตว์ปีกคือกันอยู่ แต่ว่านกเขาน่ะอายุเกือบเทียบท่อคนนะครับ อายุนกเขานะครับ ครับ เดี๋ยวจั่งไปลุ้นกันตอนเอานกขึ้นต้นนะครับ เอฟซี อาจารย์ทุกท่านครับ ค้อนแรกก็ปลดแล้วนะครับ เอฟซี เป็นจั่งใดใส่ค้อนแรก สถานการณ์
โอ้ย คนมาใส่ก่อน นกหลายโพด บ่เหยียบ
คนมาใส่ก่อนก็บ่ว่ากันเด้ครับ ใส่นก เฮามาใส่ทีหลังก็พายนก
เห็นแต่หม่องทองแข็งๆ อยู่ <laughs> เออ
ธรรมดาละ คนใส่ก่อน นกกะพาย ไปค้อนสองนะครับ เอฟซี มาพ้อเงี่ยนเก่าเพิ่น เพิ่นว่าเห็นค้อนใส่ใหม่ๆ ใบไม้บ่ทันได้แห้ง เพิ่นว่า ใบไม้บ่ทันได้แห้ง นกคนละเสียงดอกครับ บ่เป็นหยัง อย่าไปตกใจครับ มักเสียงก็เหยียบ แล้วแต่จังหวะนะครับ เอาไปค้อนสองนะครับ เอฟซี ค้อนแรกผมใส่ของผมนั่นก็คนมาพอดีนะครับ ผมก็ได้ปลดพอดีกัน เอา จั่งไปพ้อกันอยู่หมายสองครับ ครับ มาฮอดหมายสองแล้วครับ เอฟซี ว่าจะใส่บริเวณนี้นะครับ บริเวณด้านป่าทุ่มนี่แหละครับ มันจะมีนกเสียงกลางบริเวณนี้มีอยู่นะครับ สองสามตัวอยู่ เสียงกลางหนุนๆ นะครับ ครับ เราใส่อีหลง โซ่เบิ่งพอมีบ่พอ มีบ่ มีพอได้ป่นบ่ ครับ พี่น้องอำเภอเขื่องในนะครับ มาหาอยู่หากิน ครับ ผมก็จะใส่บริเวณนี้ละ ทางหน้านี่ ครับ ครับ อ่าวก็จะดีอยู่นะครับ เอฟซี อ่าวใส่ป่าทุ่มนะครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ซี่ครับ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะครับ นกตัวนี้ถึงเหยียบนะครับ ฉลาดนะครับ บ่ค่อยเต้นนะครับ นกต่อหยุดนะครับ เจ้าสาธิตหยุด กระโดดลงใส่คอนเพนียดเลยนะครับ ดิ้นตับๆ เลยนะครับ นกเสียงกลางตัวแรกแหกหมานเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ เอฟซี นะครับ ขอบคุณครับ